สวัสดีค่ะพี่น้องโอ้ช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะโอ้ยบนมาประท่านหมูเนี่ยล่ะ
Happy birthday
to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday
to you
Happy birthday
to you Happy birthday Happy birthday โอ้ เอาสามชาติสัน
Happy birthday
to you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you อ๋อมี Cry Baby ด้วยน่ารักจังเลย
ของอาระกับของพี่บอมแปม
อ๋อ จากอาราด้วย
โอ้
สามนาทีหกร้อยคนดู
เปิดไฟ
นะครับ วันแรกผ่านไปหมดแล้ว วันที่สองก็เริ่มมานะครับ
มันเป็นอย่าง
เป็นอย่าง
กินบ่ได้
น้ำตาล
ให้กับบ่แม่น
น้ำตาลอันนั้น
อยู่รอนี่นะ
น้ำตาลที่อันนี้แข็งแม่นบ่
เออออมแอมแถวนี้ละ
ที่อยู่ถูกแช่อยู่ในตู้เย็นมันก็เลยเป็นสีนี้
แต่หากจะโอ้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 
เป็นยาง
จอยจอย
ซี่มันบาน
แซ่บแซ่บเออเรากินเบิ้งไว้หมกวัน
พ่อนนท์ว่าแม่ฮัก
แม่ฮักออสเตรเลียแม่ลำไพ
แม่ลำไพโอเคถูกต้อง
ห้าพันแล้วก็พ่อฮักอุดร
มาแล้ว
สองพัน
เหลืออีกอันนึงจะเอามาเมื่อไหร่
ของไฟไก่ของเยอะ
แล้วก็ เอฟ ซี โคราชพันห้า
อาราวันเดี๋ยวว่าอ๋ออายุมาอาราวันมาบ่ได้
บีบี
คุยงานอยู่
พ่อพี่ต้นข้าวเท่าไหร่
ขอบคุณอาราด้วยนะคะ
ยิงสองพันมอนอิง
มีการ
ห้าร้อย
กับเสื้อไผ่กันครับ
พี่เอ็งกี้ห้าร้อย
พ่อพี่ต้นข้าว
พี่มาถ่ายรูปให้หนู
สองพันเด้อ
ผู้ใดกับทายมางามคือเฮาก็ดอก
โอ้ย นายเนาะ
ไปกับสิคิดหอดเก่า
สองคนนี่เขาหาคือพ่อมันได้เกือบไปเลย รองเท้า
เตียหัวแท้ เอ๊หนึ่งสอง อีกรูปหนึ่งนะคะ หนึ่งสอง
วาย
มันยังหนีกับโอนหัว
เหยียบหัวไว้ซะแล้ว
สอง เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หวดเสื้อไผ่
ยอดเสื้อไผ่
เสื้อไผ่อีกแล้ว
เออ
มันจะถือ
มันจะถือเค้ก
อันนี้จากจากอ่าแม่ยุพาแกฝากมาจากอ่าฮ่องกง
ฮ่องกง
ขอบคุณแม่ยุพาเด้อจ้า
อ่าอ่าขอบคุณคุณแม่นะเป็นเป็นคลุมที่เธอคลุมไหล่คลุมไหล่มันไม่มีแขนไม่มีอะไรเป็นผ้าคลุม
เป็นผ้าคลุมไหล่
เออคลุม
เอาไว้หน้าหนาวคุณแม่ยุพาเด้อจ้า
ที่เราต้องหาที่วางนะตอนนี้
นี่จ้านะหอดลาแล้วเดี๋ยวเราจะลงให้แม่เบิ่งเด้อจ้า
หน้าหนาวพอดีเลย
นี่ไปใส่อันเอียงก็
ใช่คลุมคลุม
ไปคุ้มย่ามเวลาอันอยู่ในห้องแอร์ห้องหยังจัง
ที่แรกก็งงเลยเอ้ามันคือบ่มีแขน เป็นขาคุ้มไหล่ซื่อๆนะ
คุมเต็มตัว
แกซื้อมาจากเมืองเมืองเมืองอะไรไม่รู้เซียนเจิ้งเซียนเจิ้นอะไรไม่รู้
เมืองสันจัน
เซียนเจิ้นเออประมาณนี้เอ้ยดูดีมากเลยอ่ะ
เอ อนั่น
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไงโต๊ะ
น่ารักเชียว
อ้าว
ไปโต๊ะนู่นเลย
น่ารักเกินปุยปุย
เอองามดีว่ะ
เกี่ยวโต๊ะนั้นไหมวางที่
พรุ่งนี้ยิ่งจะเยอะพรุ่งนี้ยิ่งจะ
เราเข้าไม่ถึงเราก็ต้องให้
อันนี้ออเดิร์ฟใช่ไหม
อีหลี
อันนี้เฉพาะ
เอออันนี้เฉพาะออเดิร์ฟ
ใครว่าหาโต๊ะใหญ่ๆมาวาง
กับเมารถจิ๊บหลอกกันเดี๋ยวอยู่ได้หรอ
จ้า
จริงๆแล้วโต๊ะกับข้าวเนาะไปไว้นู่นดีกว่าโต๊ะ
ก็โต๊ะนี้แหละก็คือวาง
อ่าอ่า
เอากับข้าวออก
ออก
แม่น
มันจะรูรีมากเลย
มันจะรูลี
มันจะรูรีใช่ไหม
เดี๋ยวเคลียร์ออกก็ได้ใช่ไหม
พรุ่งนี้นะเค้กเยอะแยะมากมายเลยแหละคอยดู
จะให้ช่วงกลางวันนี่แหละ
ใช่ใช่ช่วงแรงๆช่วง
คือจะทยอยให้
ใช่ใช่ใช่
ได้ขึ้นมา
ของเราคือ
เค้ก
เสร็จแล้วเราก็
เค้ก เค้กหลายแล้ว
ข้างล่างขึ้นมามันจะเป็น
กินจนอ้วน
เก็บไว้เอาไปแจกเด็กหน่อยเด้อบัดทีนี้
แต่ว่าน่าสิเป็นวันศุกร์เนาะนั่นนี่หน่อย
เตรียม
ก็ยังว่า
เตรียมตลอด
บ้านเด็กทำไมไม่เหรอบ้านเด็ก
ต้องมาข้างในใช่ไหม
มันเด็กไหน
มาข้างบนขึ้นมา
มันข้างล่างขึ้นมา
มันมีแต่อันศูนย์อิหยังเด็กพิเศษน่ะ
อันนี้พิเศษเขาที่หอก็รับอยู่
บอก
เขารับอยู่
แม่ก็บ่รู้คือกันต้องถาม
ได้ว่า
โมเมนมันมันหลายเขาเอาไปแบ่งเพิ่นเอาไปให้เพิ่นนี่
สิบแปดปีแล้ว
ว่ามันกิน
ร้านนี้
เขาเป็นกำนันแล้วเด็กเป็นผู้ใหญ่
มีอะไร
มีอย่างเนาะ
อย่าง
มีอย่าง
นี่นั่นล่ะ
อันนั้นละ
มีหยัง
อันนั้นละ
แก้มหัวอยู่
แต่สั้นเนาะ
แก้มกระเถอะพอกันใช้มีหยัง
มีหยังแปดปีใหญ่ปานนี้มีหยัง
เสียงหัว
แล้ว
อายะ
เออ
โอ้ยอีผากเอ้ยใส่แล้ว
แล้ววะ
เส้นเส้นเส้น
อีเบียร์ก็อยู่กันยังยังแม่
อีเบียวเป็นตาสองสามโรยรถบาท
พวกเจ้าว่ามันแล้ว
มันบ่งามแล้วมันคือรถบาท
มันบ่ทันได้โยบ
คือรถบาทคือรถบาท
เป็นหอยแข้งอยู่ติดตอน
อันนั้นตันตันไปเสริมจมูกเด็
นี้
แมน
ตันจะไปเสริม
ตั้งเอาถึง
ไปหลายคนอยู่
ไอ้แซมก็ไปเสริมจมูก
เสริมสมอง
โอ้
โอ้
เสริมสมอง
อ้าว
เอาอีเป็นยัง
โอ้
คุณอ่ะ
เป็นแม่อีเบียร์ไอ้แก้มก็เป็นแม่อีเบียร์
มันลงไงเนี่ยมันลงไงเนี่ย
โอ๊ย
คุณอ่ะอ่าแล้วบานี่
เส้นขาดแล้วไม่ได้ไม่ได้
โอ๊ยเจ้าเนี่ยอึบไม่อึบไม่อึบ
สิบแปดก็ยังไม่ยัง
นั่นเนี่ยอะไรเนี่ย
เจ้าเนี่ยเขาไปวัดใจแล้ว
บออัน
เส้นขาด
ยานย่านเดียวยานแล้วเหี่ยวแตกก่อนเนี่ย
โอ้ยบ่ยา
ใส่แพมเพิร์ดอยู่
เต็มบอกนั่งแล้ว
เออนั่นแม่นหยัง
มื้ออื่นนี่ผู้ใดก็ใส่
อย่าเดี๋ยวเพิ่งมาหัน
อีหลี
หน้าเลยแกตอนนี้
เบอร์นี่เบอร์สิเล่นเกมมันว่านนี่เอาเกมเดาดากกันเนาะ
เอาหมดเจ้าตัวเป็นคนเล่น
โป่ง
ลูกโป่งดาวดาบ
โป่งมันโบแตกแค่เถื่อเด้อ
มาสร้างแล้ว
เอาเอาฮอทดอกผูกแต่ละก็เอายอดลง
ฮอทดอกชุดใส่
ฮอทดอก เอา
แตง
แตง
แตงมาแตง
มะเขือมะเขือยาว
เอาบักเขือ
ถ้ามะเขือยาวมันไอ้นั่น
เขาตีกอล์ฟอันมะเขือยาว
อ่าตีกอล์ฟ
ตี แต่ว่าอันนี้นะเอา
เอา sample
หยอดลงปาก
เอาสาธิตก่อน
แต่ว่าของเสียนนท์หยอดง่ายอยู่เพราะอันเล็ก
นะครับเพราะการใช้เนี่ยตีไม่ได้บักเขียเหี่ยว
เข้าบ้านนี่เป็นผัวนี่ดินี่เป็นผัวนี่
โอ้ยอีห่าเอ้ยเข้าไปหอดใส่เลยยังหัวอยู่หมองเก่าอยู่
พ่อเส้นเส้นขาดเส้นขาดตอนนี้เส้นขาดขาดไปแล้วเห็นไหมเส้นขาดไปแล้ว
เขาว่าโอ้บักเจ๊กเข่าได้เมียเล็กหน่อยเข้ามา
นี่โอ้ยังไม่ทำกัน
นอนห้องเดียวกันขายบอกแล้วกูแกจะได้ตนขึ้นมา
แค่นี้สิเรียกแขกให้
เดี๋ยวกลัวเดี๋ยวกลัวกูสิไปเอาทั้งหน้ามาติ
เงียเมื่อแตกของอีนี่มาเล่น
อย่านี่เลยบ้าดิบางเสาร์มาสั่งน้ำเอามากินข้าวอยู่สนามบินดอนเมือง
อย่าเบาอยากอายเพื่อน
เป็น
สั่งแต่ข้าวหน้าบ่สั่งมันแพงพะนะ แขนตายซะแล้วอีปอบเอ้ยก็ว่า
ที่ว่าเขาเรื่อง
อีที่พวกเขาเรื่องมันแขนตายโคตรถ่ายมากินของเฮากันนี่
เอามันบ่เบิดเนาะก็เสียดายมันหัว
บ่แม่นนะบ่แม่นบ่เบิดเด้เฮาตั้งกินให้มันเหลือเพราะว่าย่านมันแขนเขาตายนะ
<laughs>
ในเรื่องการจังหวัดบ้าน
เออนั่นล่ะ
เออ
ก็มักจะมีต่อลูกเนาะ
บ่แม่นกูอยากกูอยากกูอยากกูบ่ฮอดบ้านเอาไปตายอยู่สนามบินเฮ็ดจังไดเนาะ
มีความผิดอีกแล้ว
เฮ้ยแขนเขาอึกอึกอึกเฮ็ดจังได
ลูกคือเต้าละ
บ่ได้เว้าพื้นได้เว้าอยู่นี่เลย
เอา
เบาให้พี่จอย
โอ้ยดีแล้วแม่หน่อยบ่มาดีแล้วดีแล้วฉันแม่เล่าหัวใจไว้ตายปะนะ
เออเอาข้ามแรกเลยมาหน่อยคือกระเซ้า
มา
ฮอดหนาซับป้อมแปมเลยทำให้หน่อยมาดิตายแน่นอนเพราะว่า
พี่แบบไอ้นั่นไอ้นั่นเรื่องจริงใช่ไหมไอ้
อีหลี
อ๋อ
ที่แรก
โอ้มัน
ก็ก่อนขึ้นคือสวดมนต์นั้นอันนั้นคือจริงๆใช่ไหม
เรื่อง
เรื่องจริงขอย่านอีหลี
ที่แรกมาเบาเรียน
สวด
เงียออกมือแม่เปียกมอดยอดแม่อันผู้เฒ่า
ย่านเนาะ
เฮียแตกยางตายตัวหนึ่ง
บินมันยังมันยังนางกลางมันยัง
แต่เนี่ยคือ
อันนี้มันนองไปเห็นแต่ทะเลสูงจิบปิมเคยเออขนลุกว่ามาขนลุก
สวย
อีหลีย่านอีหลี
ไอที่ตัวตาปูเนาะไอที่
ไปหา
ขอลูก
ตัวเธอมันมาเปิดขึ้นกระเซ้า
ใครตัวบ่ตกใจเนาะ
นี่แจ
แม่นี่เอาทางไหนเขา
กินละจะแมว
เอาทางไหนเขา
คือมันฮอดเก้เบิดเลย
เอาไปเบิดแล้วบัดนี้
ไปให้เด็กน้อย
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ โอ้ยใหญ่ใหญ่หัวแล้ว มื้ออื่นพอกันค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ